ทันเพื่อนเลยเดินเดินเร็วเดินเร็ว
ทำการรอบนะคะเพราะว่านะคะต้องมีการปรับให้ใหม่นิดหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวทันเพื่อนถูกแล้ว มีคนรูปหล่ออยู่คนเดียว
คทากรรอแป๊บนึงนะคะคทากรตรงน้อยลูกหนูไม่ต้องรีบลูกรอนิดนึงนะคะปรับป้ายขบวนนิดนึง
ไปค่ะเดินไปเดินไปทันเพื่อนทันเพื่อน
มีทัพกองเชียร์ด้วยนะคะ กองเชียร์เราก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะ เป็น ซานตาคลอสกับแซนตี้มาเลยนะคะ
ค่ะ บอกอย่างที่ได้นำเรียนในเบื้องต้นแล้วว่าวันนี้เราจะมาในธีมของวันคริสต์มาสด้วยนะคะ ในส่วนของท่านผู้ปกครอง เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้ชมทัพนักกีฬาของพวกเรา
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยพี่นานะยิ้มหน่อย
เรียนเชิญนะคะ
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะ
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวเราจะร่วมพิธีเปิดกันทุกท่านนะคะ
ถือดีๆลูกถือดีๆถือดีๆอ่ะใครมาอีกเอออ่ะเดินค่ะ
เดินเลยลูก ไม่ต้องสนใจจังหวะกลอง เราเป็น
ชน ในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน2ทีมได้แก่ 1 สีส้มประกอบด้วยเด็กผู้ดูแลเด็กและผู้ปกครองจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านศาลา 2 สีชมพูประกอบด้วยเด็กผู้ดูแลเด็กและผู้ปกครองจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านศรีขุนหาญและที่สำคัญก็คือความร่วมมือร่วมใจเป็นอย่างดีจากคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และผู้ปกครองศูนย์พัฒนาการเปิดการแข่งกีฬาเด็กและผู้ปกครองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลขุนหาญประจำปีการศึกษา 2567 ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะและขบวนที่กำลังจะเดินผ่านท่านประธานใน รอบนี้นะคะก็จะเป็นขบวนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านศาลานะคะ คทากรของเรานะคะก็จะเป็น มีทั้งหมด
10 กว่าชีวิตนะคะ
เลยนะคะ
เขาจะมีเส้นทางแคทวอล์กของเขานะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคทากรและทัพนักกีฬาจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็ขอเชิญผู้ปกครองประจำเต็นท์นะคะพักเหนื่อยสักครู่นึงนะคะจัดเตรียมความพร้อมนะคะ เดินมาเยอะมากยิ้มด้วยยิ้มยิ้มให้ท่านประธานยิ้มให้ท่านผู้มีเกียรติหน่อย โอ้โหจังหวะดีมากเลย หนุ่มน้อยจังหวะดีมากเลยเยอะเลยลูกโจ๊ะเลยลูกอ่ะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ ชุดนักกีฬาเดี๋ยวครูพากันไปเหมาอยู่จังหวัดศรีสะเกษมาเลยนะคะชุดคทากร ไปลูกไปยิ้มโบกมือบ๊ายบายให้ท่านประธานหน่อยลูกโบกมือบ๊ายบายหน่อยให้ท่านผู้มีเกียรติหน่อยมาให้กำลังใจเรา เราขานชื่อไม่หวาดไม่ไหวนะคะน้องโบคทากรเราเยอะมาก
เลยนะคะ
แต่งหน้าไปสวยแล้วก็จำไม่ได้ด้วยนะคะเด็กเยอะจริงๆ
ตามมาด้วยป้ายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสิริขุนหาญนะคะแล้วก็เป็นป้ายวิสัยทัศน์ค่ะ
วิสัยทัศน์
สุดท้ายก็จะเป็นป้ายอัตลักษณ์นะคะสะอาดร่มรื่นน่าอยู่น่าเรียนแล้วก็ปลอดภัยค่ะอันนั้นจะเป็นป้าย สีนะคะ
ป้ายสีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายผู้ปกครองด้วยนะคะ
กองเชียร์หน่อยค่ะ
เอานักกีฬาหายไปไหนหมดนักกีฬาไปเป็นคทากร สองคน นักกีฬาสองคนครูบอกตัดบอก
1 2